เดี๋ยวช้าก่อนยังมีผู้ชมอีกตั้งแต่17%ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง1209สามารถกดติดตามช่อง1209ได้ที่ด้านล่างนี้เลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะเราไปดูคลิปกันเลยวู้ฮูไปกัน ไม่ได้แปลปกติถ้าปกติสี่ถ้าปกติสี่เนี่ยนเปกติใช่นเยวปกติเหรอใช่พี่ห่ตาบบอกรักกติสีบอกรักบอกรัก่ทีบอกรักใครอ่ะแฟนแวเหรอแฟนอาจริงอ่ะวันหวานเลยโอ้โโอ้เดปกติ แก้มครับออฟฟิเชียลโอเคครับผมสัปคิีมีคนจะมาแปลงร่างเป็นใจเกมัาดฟักกิ้งเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าล่างเลนะทุกคนก็เป็นแบบมีกล้ามใหญ่นะทุกคนวันนี้ผมมาแกล้งคู่เกย์ก็คือแบบคุณทซีใจคิมมันจะมาทำคิมเป็นคู่เกย์แบบทุกคนก็สามารถไปกดติดตาม,าตม,ไ,มได้นะผมงก์ใจคิมทุกคนมันจะเห็นบอ่อยๆทุกคนคือแปลงร่างเ,เป็นใจเกรเรแมนมะาดัฟเกอร์นะทุกคนก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะผมขอแบบว่าให้ทุกคนพิมพ์ว่าเลยเนะี่ยคิมอิโมจิเป็นกล้ามเลยกันทุกคนเป็นคนชูกล้ามทุกคนเดี๋ยวผมใส่พิมพ์ก็ไปชมกันเลยแล้วกันยูค uh ู <laughs> โอเคครับกับนี่ว่ะแล้วหวานทุกคนยูคู่เกย์ว่ะทุกคนหนูอจะแปลว่าเป็นเกย์เกยเลยนะผมทุกคนคู่เกย์เลยเอาแล้วนะพี่เสียด้าอย่าให้เกย์นะทุกคนยอมครับไปเอาละครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาเริ่มมากรับีคดรับวัวรอเรือรลิ้นรอเรือไรเฮ้ยลัวลิ้นแม่เนี่ดี๋ยวผมจะมาเริ่มมาครับครับเป็นเป็นไรเป็นไรอะเป็นแฟนกันหรือเปล่า แล้วเหี้ยเป็ผู้เก่งต่อๆบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเป็นร่วงมาก็เป็นผู้เก่งอะไรผู้เก่งอะไรจะไม่เป็นอะไรก็เป็นเป็นกางเกงเ่ยสบายเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะยังไม่ทำจะเป็นเลยยี่สิบโดนแล้วอ่ะผมรู้ว่าจะไม่โดนทุกคนไม่ไอ้เกลเริ่มเลยเย้าเอ้เธอเธอเธอจับต้นไม้เธออือจับต้นไม้เฮ้ยโอ้โหต้นไม้หรอไอ้ไม่ใช่เลย เด็กกระโป๋าไอ้เกียร์ไอ้ควายเถื่อนเว้ยังไม่กันเต้นดีไรอ่ะถามให้เขาไม่ดีเขาอยากไอ้เกียร์ไอ้มันเสียงอนี้เลยนทุกคนเฮ้ยหอคอยอ่ะตุกตานเยอะแล้วไม่ใช่หรอโอ้อัมด่าแน่ไอ้คิมไม่อัมดาแน่ตุกตานเยอะไม่ใช่หรอ พ่อตายแล้วนะนี่นะบ๊าโอ้ยเรื oh, ่องแฉนี่ีดีเยอะก็นี่เลยอยากจะฟังมันรู้เรื่องเรื่องคนตั้งใจฟังกันหน่อยนะแต่ฟังมันรู้เรื่องทุกคนคนไปร้านใจเกเรนะคนเดี๋ยวนะตามปอยเฮ้ยไอเชดีตายไอแก่ปับโอ้ยอะไรอ่ะเอออะไรนี่นทีมนี้ไม่เหมาะกับเด็กนะทุกคนทีมนี้ไม่บอกกับเด็กทุกคนคนเอาไม่เอาคนเอาไปยิ่งใหญ่นะคนพอใจวะจำทำอะไรอ่เรียบร้อยดูดีทุกคนเออตัดบล็อกมาแล้วทุกคนช้ามาช้ามมาเร็วเร็ว ชุดจุบจุดตัดอกดัุดบุดจุนจุกจุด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 ุ้ดจเดจุดจุะจุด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 คนดจุจุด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 จุอจอนจุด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 ุดุดดจนดดดุุุ้ดจุอจนดจุดจุดจดอุดจนีจเฮ้ยอะไรอุดุุุดุดดนดุดดุดดุนุ้

เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยปัดป ouais. okay, okay, right, so, no, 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 no. ิดปัดปิดันปิดอะไรอะแก่ันป no ิดอะไแก่ันปิดอะไรแก่ย้าเย้าเย้าเย้ยเสียงดุดนะีนไม่เสียงดุดเนาะเย้าเย้าเย้าไอ้คนเกลียดเลยซะดิทุกคนไอ้ินี้ยคำยาอยู่นาะก็มีู่มูองคนแค่ทำยาคเด็นะทกคนเยาเยเยโอ้สมดีเลยทุกคนไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงเน้าเ้ รำแดงลาดหัวเ่รอวะคิมยูเหรอวะคิมยูบอกว่าทุกคนเสียงดังเสียงดังเสียงดังว่ะไอ้คอมอะไรอยู่หน่อยโอ้ยี่เอคนเอาแล้วผมจะแปลงร์าดเป็นกัใจเกเรนะทุกคนชุบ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 วะชุบนักกล้ามกลับนักกล้ามยุค4.0ทุกคนนักกล้ามมาแล้วจ้าอ้ห ลักกล้ามต่อยแรงนะทุกคนบอกเลยเฮ้ยเมื่อกี้มาบ้าเขาไปเกือบดาบเลยเฮ้ยไงเฮ้ยมันดาบวี่งเชี่ยอะไรอะเฮ้ยไงก็ไปดาบเหอเฮ้ยไงแกใครอะเป็นเก๋หรอนี่ใครอะใครอะเราใจเกเรเป็นเกย์เป็นคุณชิงเยเ หราไม่รู้เพียงทำเรากลาใหญ่ไหมเรากล้ามใหญ่ไหมเรากล้ามใหญ่ไหมเธอโอ้โหเราดูทำไว้สัตว์แข็งแรงนะเราแข็งแรงนะโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเองนี่ดูดูอย่นให้มารยาจูงดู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 เราแข็งแรงนะ

ชอบแม่เธอชอบแม่เธอชอบแม่เธอชอบชอบกันเนี่ยทำเสียงปกติเหรอเฮี่อไอ้แก่เวกทำเสียงปกติเหรอทุกคนลองรู้เรื่องมทุกคนถ้าฟังมันรู้เรื่องไปดิ้นไลายช่องไอ้แก่ทุกคนโอ้โหทุกคนเดี๋ยวน้าทำทำงารยังไงเดียไอ้โรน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 มึงมันโรนทไมเสียง ไม่ได้แปลกทำปกติสิทำปกติสิทำเสียงปกติใช่ทำเสียงปกติเหรอใช่ฮัลโหลวันที่สัสหสแต่ตึงว่ะียสรับเก๋นี่ว่าเฮ้ยครับเฮ้ยเก๋เฮ้ยบอกกลับที่ไหน บอกรักกันทีส like cool. like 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 Sa ีดูนี่บอกรักกันทีสีบอกรักบอกรักสีที่บอกรักใครอ่ะแฟนเก้าหงแฟนแกไงถอดเอาแฟนเหรอเอาจริงอ่ะใช่ใช่หวานหวานเลยขาอ้วนเอ๊ะเสียงปกติสีเสียงปกติสีโอ้โหคิมเอ้ยเสียงปกติด้วยดูดีโอ้ตังเยอะจังเลยอ่ะ เออพ่อกูไม่เนี่ยคิมคุยเคืงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพ่อคอยยั์คืออะไรอ่ะมบอกอะไรอ่ะอะไรอ่ะคอะไรขิงสีอ่ะคิมบอกบ้างสิโอ้โหอย่างนี้ทุกคนเร่าให้คิมบอกดิอะไรลาเต้ามีเรื่องแม่แค่นั้นเนี่ยเรื่องนี้ถึงร้านเต้าแน่ โโอ้เคบอกสิรักอ่ะอยู่ดีๆเป็นท่านศาสดาไปจากที่ไหนบอกดีบอกดีเฮียบอกดีคิมอะไรให้บอกมาใครอะไรรักแฟนไงที่ทุกคนให้มันรักแฟนับอกรักแฟนอ่ะรักนะครัปูรักนะอ้าวอะไรยังอ้าวอะไรยอเกต่อาที่เจ็ดต่อที่สิต่อที่อเต่าอะไรก็ต่อชอบเด้อเด้อเดอคนชื่อนัทอ่ะ ขอดิเราเราใหญ่นะไม่ให้อะไรแหละเราใหญ่เหรอโอ้ไซส์ไซส์เก้าเก้าไซส์เก้าเก้าเยี่ยโอ้โหอะไรเก้าเก้าชอบไหมอ่ะเบอร์รองเท้าอ่ะชอบไหมอ่ะเท้า ยอกโอ้โหดูดิไม่แค่คำหยาบจังเลยยหยอกค่ะใหญ่โหน่าเกลียดดูดราน่าเกลียดทุกคนโอ้โหไม่ไหวแล้วทุกคนผมจะแก้มไม่ให้หัวร้อนว่ะทุกคนไม่ชอบเราหรอ ไม่งั้นตายตายทะรอะทำอะกะทรมานทำอไรอะไออีนี่ตายทรมานแน่ไว้ไม่โดนควายโอ้โหมันควายนี่ไม่ดนตอสีีแก่หาบับเียดมด้ยโดนนี่ทไมออเฮ้ยถ้าไม่อยากไว้ไม่โดนช่้ยบายบายบายไ่าย ยอมยอมเลิกอะไรอะไรการซะไม่อยากโดนไรยอมเลิกไปซะเดี๋ยวทำไมต้องเลิกอ่ะขอเหยียบหัวบอกว่าเออทำไมทำไมเอออยู่ดีก็ดีแล้วมึงมึงมาสนิทจะไล่ไงเออไม่หวานกันเองอ่ะโอ้โหไม่หวานกันเองอ่ะโอ้โหใครจะรู้ว่ารักใครจะรู้ว่ารักแล้วเออมึงไม่ฟังมึงหูหนวกโอ้ยมันยืนดีดักมัสุดนะยืนดีดักมัสุดเนี่ยคนพิการโอ้โหไอ้ โดนูแน่คิมนี่ดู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 ไม่ทำไอ้เนียดูดูไอ้เนี่ยชึบชบโอ้โหมาทำบอกสนุกกันยญยสนุกกันยญยบอกรักกันหญ่ชึบชสนุกกันยญ่ไรมึงก็หยุดเดีเฮ้ยสนุกไรแกถูกคมณน่แกคุณน่แนี่ย ไปไปกินมากไปไปกินหมากไปไปกินมากไปโอ้ยไอ้ยีนยเืนร้องอยู่แบบไรไปกินหมากไห้เย็ดเค้ มาฟื้นกันทุกคโหมึงมึงอไปกินเมียงมึงไอ้้ย่อ้โวเด็บตวเมียงคนเท่าอล้กันทุกคนมมา่ามีาีเหียงคนเท่าอะใคงมีคนอะไรก็แชครผมเน้องก็ด้านะขอใคผมเป็เกมเป็นยังไง่ะพี่หน้าบอกเลยเด็ดมากคนอยากเห็นแกงครูลักแบบสามว้สามายายายไิงทำไม้ายายโง่อ้มาดิมาดิเอาคุใช่ไหมรอรอใช่ไหมโอเคทุกคนรอรอกันยอ